ตบมือ
ขอบคุณค่ะ
นี่ได้ข่าวว่าวันนี้เดี๋ยวมีเพลงมาฝากด้วย เพราะน้องชาชาเนี่ยเขาเขาชอบร้องเพลงไง ก็เลยลองออกอัลบั้มซิงเกิล ฟังเล่นๆสักเพลงหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ต้องขอเป็นแรงใจให้น้องด้วยนะฮะ ฝากกด subscribe เขาเรียกใช่ไหม
กดไลค์กดแชร์ค่ะทางช่อง YouTube
กดไลค์กดแชร์ ครับ
คำมั่นเรคคอร์ดได้เลยค่ะ
อ่ะระหว่างที่เราพูดไปนะฮะ เราก็จะให้น้องร้องเพลงให้ฟังเพลงหนึ่ง
ก็ขอฝากติดตามซิงเกิลของน้องชาชาตัวนะเจ้า เป็นลูกทุ่งอีสานนะเจ้า เพลงเจ็บตายเท่ากันทางช่อง YouTube คำมั่นเรคคอร์ดนะเจ้า
เจ็บตายทอกันเนี่ยมันมันเล่าถึงเรื่องอะไรลูก
การมีความรักค่ะแล้วก็เราอกหักอะไรอย่างนี้โดนเขาทิ้ง
นี่มีความรักยัง
ไม่มีความรักค่ะ
แล้วเราจะอธิบายได้ไง
ยากค่ะยากเพราะว่าต้อง
ฟังเพลงแล้วกันนะว่าเราเล่าว่ายังไงพร้อมยังลูก
ใช่ พร้อมแล้วค่ะ
โอเคนะฮะ โอ้โห หาเสียงตั้งนาน
อาการของน้องตอนนี้เป็นตายเท่ากัน อายสันมากลาทางว่าน้องเป็นอยู่จังใด ในเมื่ออายทิมไป สิให้นางยิ่งแม่นบอก ก็เจ็บพักเติบอยู่เด้ เมื่ออายเทใจเขาต้องทิมน้องได้ลงคอ ใน เมื่อนั้น
แทรกนิดนึงนะ ท่านที่จะสั่ง สั่งอาหารเพิ่มนะฮะเขียนเบอร์โต๊ะด้วยนะจ๊ะ เขียนเบอร์โต๊ะไปด้วย ถ้าเกิดเราไม่เขียนเบอร์โต๊ะไม่รู้จะไปเสิร์ฟโต๊ะไหนนะฮะเดินไปเอาในครัวนะครับ รบกวนเขียนเบอร์โต๊ะนะรบกวนเขียนเบอร์โต๊ะกันด้วยเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
เป็นตายท่อกันเลยบ่หยุดเลยนอน้ำตา มันแค้นมันจุกขึ้นมา ในยามที่คิดโหดหน้าเป็นตายท่อกัน อาการของน้องตอนนี้ ลมหายใจอ่อนแรงทุกที คงบ่มีวิธีเยียวยาเป็นตายท่อกันเมื่อได้ฟังคำอายบอกลา เบิดแหงสิลุกขึ้นม แก่ย้อนว่าฮัก อายทิ้งน้องไป ขอฝากติดตามผลงานเพลงเจ็บตายท่อกันตัวนะเจ้า ทางช่อง YouTube คำมันเรคคอร์ดแล้วก็ทาง Facebook ชาชาพิงลานาคำมันเรคคอร์ดนะเจ้า
ได้ทิปนะ ขอบคุณครับขอให้กลับคืนหนึ่งร้อยบาทที่ให้มากลับคืนหนึ่งพันล้าน อยากได้ห้าพันล้านไหมครับ เอาแบบนี้มาอีกสี่ใบ
สิเฮ็ดจังใดละน้อเมื่อความหักไปต่อบ่ได้ ให้คืนสู่เท่าใด ก็บ่ได้ยัง
แม่มาแล้ว
มาเป็นตายท่อกัน อาการของน้องตอนนี้
ขอให้กลับคืนสู่แม่ ห้าพันล้าน
มันเจ็บปวดคักอีหลี
อยากได้หมื่นล้านไหมครับ เอามาอีกห้า
คงบ่มีวิธีรักษาเป็นตายท่อกันเลยบ่หยุดเลยนอน้ำตา มันแทนมันจุกขึ้นมา ในยามที่คิดโหหน้าเป็นตายท่อกัน อาการของน้องตอนนี้ ลมหายใจอ่อนแรงทุกที คงบ่มีวิธีเยียวยาเป็นตายท่อกันเมื่อได้ฟังคำอายบอกลา บาดแผล สิลุกมา แต่ย้อนว่าฮัก อายทิ้งน้องไป ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือหน่อยครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้น้องชาชาด้วยนะฮะ ติดต่อทางช่องไหนบ้างลูก